สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่างตัดผมนะครับวันนี้ปิดร้านนะครับเพราะว่า รัฐบาลเขาให้ปิดร้านครึ่งเดือนครับแต่ไม่รู้ว่าจะปิดอีกนานเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นบอร์ดของทีวีเก่านะครับซึ่ง ดูในคลิปคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ บอกไว้ว่า ทีวีเก่ามันมี ตัวขยายเสียงนะครับภาคขยายเสียงตรงนี้เนาะ ครับ ซึ่งเอามาใส่ลำโพงแล้วเปิดฟัง ในมือถือได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองเนาะเดี๋ยว อาจจะไปลองต่อให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพราะว่าดูแล้ว ไอ ซี เยอะดีครับมันน่าจะเสียงดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาแล้วครับทีนี้ นี่ครับ ไอ ซี พวกนี้นะครับมัน มันจะอยู่จุ่มเดียวกันครับนี่มันอยู่ใกล้ ลำโพงสองอันนี้ครับนี่ลำโพงนะครับ ทีนี้เราพลิกมาดูฝั่งนี้เนาะ เหมือนใน YouTube ที่เขาสอนไว้เลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับนี่เราจะตัดมาเป็นแถบนี้เอาตัวนี้ออกมา ตัดตรงนี้นะครับ
ไอนี่ไอว่า
ทีนี้ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น ไอ ซี ที่ดูแลเรื่องเสียงนะครับนี่ครับห้าขาเนาะ ครับ อันนี้น่าจะเป็นลำโพงอันนี้เป็นบอร์ดเก่านะครับ เดี๋ยวเรามา DIY กันนะครับลองดูซิว่ามันจะได้เหมือนเขาหรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าบอร์ดนี้มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับผมตัดตรงนี้เนาะ ฉีดไว้เนี่ย แล้วก็ นี่แหละครับปัดลงมา ครับ มันออกมาได้แค่นี้นะครับครับ เราตัดออกมานี่ก็เราก็ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้มันมีอะไรพวก C พวก R อยู่ครับ
ดูแมวมันตีกันเลย
นี่
ไอ้โรบอทกับไอ้เหี้ย
ทีนี้ เราจะมาต่อ ไอ ซี ตัวห้าขาตัวนี้ครับตัวริมสุดนี่ เดี๋ยวเขานับขาดูก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ลองชี้ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับหนึ่ง สอง นี่ครับห้าขารวมกันตรงนี้บริเวณนี้เนาะ นี่ครับ ทีนี้เวลานับก็นับตั้งแต่ไอตัวแถวสามข้างบนครับหนึ่ง สอง แล้วขึ้นมาข้างบนสาม ลงมาข้างล่างสี่ขึ้นข้างบนห้านะครับแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้เนาะ โอเค ผมนับจากขาที่หนึ่งนะครับคือขานี้ วิ่งมาตืดนี่ครับมาถึงขาของคาปาตัวนี้นะครับขาบวกนะครับ นี่ครับ เป็นขาบวกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาแจ็คมานะครับเป็นแจ็คแบบนี้เนาะ ครับมันจะมีอ่าสี่อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราบักกีเข้ากับ เจ้านี่ครับซีกระป๋อง ตัวโนตัวเล็กนี่ครับตัวเล็กนี่ ตัวนี้ผมมาใส่ใหม่ครับ กับตัวเล็กนี้ มันจะอยู่ มันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวบักกีเข้าไปเลยครับผม สายสัญญาณหูฟังนะครับ ออกมาแล้วมันจะเจอหลายเส้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู พอเราได้ตัดสายมามันจะเจอไปทั้งหมดห้าเส้นนะครับ นี่ครับ จับสีแดง สีแดงกับสี สีฟ้าๆนี่ครับ พันใส่กัน แบบนี้นะครับ ส่วนสามเส้นนี้นะครับ เราก็จับพันใส่กัน นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ สำหรับอาเฮียอยู่พัทยานะครับอยากได้เจ้าตัวนี้ครับมันเป็น ของพัดลมนะครับเป็นตัวถ่วงด้านหลังเนาะอันนี้มีอยู่สามตัวเดี๋ยววันนี้น่าจะไปส่งให้นะครับสำหรับ อาเฮียอยู่พัทยานะครับขอบคุณที่กดติดตามรับชมช่องมาโดยตลอดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สั่งแบตเตอรี่มากับผมนะครับสั่งมาที่ช่างกับผมเนาะก็ส่งให้เรียบร้อยนะครับก็ถึงมือแล้วนะครับสำหรับ ขอบคุณที่ยังอุดหนุนกันเนาะอ่า เป็นแบตเตอรี่ ใช้แบบมืออาชีพนะครับผมเทสดูแล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นะครับดีมากเลย เพื่อนๆที่สั่งไปก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็จะมีหวีรองให้สี่ตัวแล้วก็มีหวีให้อีก สี่ สี่อันด้วยกันนะครับ นะครับ แล้วก็ ก็ อ่านี่ครับอันสีแดง สีแดงกับสีเขียวนะครับ ก็ไล่ตะกั่วแล้วก็ บักกีเข้าไปเลยครับ ขอบคุณทางด้านช่องของพี่ด้วยครับที่ให้ความรู้ตรงนี้มานะครับผมก็เลยลองมา เอาบอร์ดทีวีเก่าๆนะครับมันมีหลายตัวนะครับก็ลองเอามาเทสแล้วก็ทำตามพี่ก็ดูนะครับ อ่า และอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็นี่ครับเอามาปุ่มไหนก็ได้ครับผมเอาอันนี้เป็นคล้ายๆ สายดินนะครับ เอามาริมสุดเลยให้มันห่างกันหน่อยนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับพลิกมาด้านนี้ครับนี่ จะมี C สองตัวนี้ครับเอาใส่ขาลบแล้วก็ขาบวกเป็นการจ่ายไฟเข้าไปนะครับตรงนี้ของของเส้นนี้เนาะ ครับ เป็นอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับนี่ นี่ครับสิบสองโวลต์ ดี ซี จ่ายไฟสิบสองโวลต์นะครับ ตรงไหนพูดไม่เพราะก็ ขออภัยด้วยนะครับ สายบวกสีแดงนะครับนี่เอานี่ครับเสร็จแล้วครับ นี่ครับฝั่งลบจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ครับนี่มันจะมีขีดลบเห็นชัดเจน ครับไฟสิบสองโวลต์เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดอ่ายังเปิดไม่ได้ครับ ตรงนี้เป็นลำโพงครับสองตัวติดกันนะครับเดี๋ยวเราต่อสายลำโพงก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ต่อสายเสร็จก็ เป็นลำโพงตัวใหญ่นะครับเป็นลำโพงคอมนะครับนี่ ครับ ครับ ดูว่ามันจะลากไหวไหมครับอ่า แล้วก็ต่อสายเลยครับซ้ายขวา เสร็จแล้วต่อเข้าสายลำโพงเรียบร้อยนะครับ เราก็ เสียบที่ซ็อกเก็ตได้เลย ตัวนี้มีสองลำโพงครับเดี๋ยวเราจะต่อทั้งสองลำโพงเลยนะครับก็เสียบที่ซ็อกเก็ตได้ ทีนี้อีกซ็อกเก็ตหนึ่งนะครับเราก็ดึงออกมาต่อสายเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะมาต่ออีกลำโพงหนึ่งนะครับ ได้มาอีกลำโพงหนึ่งครับเราก็เสียบซ็อกเก็ตเข้าไปเลย ก็เท่ากับว่าตัวนี้เราใช้ลำโพงถึงสองอันนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองนะครับ เปิดนะครับ เราใช้แหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์จากอะแดปเตอร์นะครับหรือเรามีแหล่งจ่ายไฟอื่นก็ได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เนาะ อ่า ง่ายๆนะครับตัวนี้พอเราต่อสายลำโพงเสร็จนะครับ ก็จะมีสายแจ็คเนาะที่เราต่อไว้เมื่อสักครู่นะครับเราก็เอามาเปิดฟังเพลงหรือดัดแปลงทำให้มันสวยงามนะครับกระทัดรัดใส่กล่องแล้วก็ เอามาเป็น อ่าที่เปิดฟังเพลงได้สบายๆนะครับเดี๋ยวก็จะเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ลองมือจับดูครับตรงนี้ นี่ครับ อย่าดังแก๊ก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 ครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูครับผมครับเพื่อนๆครับดูที่ในมือถือครับมันดังค่อยๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันไม่สามารถได้ยินได้นะครับเพราะลำโพงมันเล็ก เดี๋ยวเราจะมาเสียบ ฟังในลำโพงที่เราต่อขึ้นมานะครับว่าจะพอใจกันหรือเปล่านะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ โอ้โหดัง เกือบลำโพงแตก เนี่ย เพิ่มครึ่งเดียวเองครับเนี่ย เดี๋ยวเร่งให้สุดเลยครับ ครับเร่งไป ครับ นี่ครับ ลองจับดูครับ นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงดูครับ เนี่ย อ่า มันดังมากนะครับลำโพงแทบแตกนะครับเพราะว่ามันน่าจะขับได้เยอะกว่านี้ครับเพราะว่าผมจับดูเอาไว้ซีแล้วมันอุ่นๆครับแต่ว่าไม่ยังใช้ได้อยู่ครับ วัตต์น่าจะสูงอยู่ครับ ก็ดีกว่าเราฟังในนี้นะครับพูดถึงเราทำงานไปแล้วก็วางไว้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ฟังเพลงไป สุดยอดเลยครับเพื่อนๆครับขอบคุณ นี่ครับเดี๋ยวมันจะผิดลิขสิทธิ์ครับฟังนานไม่ได้ ขอถอดออกนะครับผม โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทางช่องพี่เขาด้วยนะครับซึ่งนำความรู้ดีๆมาฝากนะครับในเรื่องของ เอ่อนำของเหลือใช้นะครับมาทำให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องทิ้งนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ เป็นทีวีเก่านะครับที่ตัดออกเนาะตัดเอาเฉพาะแผงวงจร ขยายนะครับมาใช้งานเราก็เอาไปใส่ในกล่องนะครับเอาไปใส่ในกล่องแล้วก็ เอา ให้มิดชิดนะครับแล้วก็ สามารถที่จะนำมาเปิดฟังเพลงได้นะครับเนี่ย แค่เราต่อสายนะครับวิธีการต่อก็ตามผมเลยครับ นะครับ พันสายตรงนี้ต้องพันให้ถูกนะครับเราจะ ใช้ได้นะครับ ครับมันไม่ร้อนเท่าไหร่ครับจับไม่ช็อตนะครับเพราะว่าไฟออกมาแค่สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับไม่ใช่ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับสิบสองโวลต์ ดี ซี ดี ซี ก็เป็นไฟแบตเตอรี่ ก็คือไฟรถยนต์เราเลยครับแต่มันออกแค่สิบสองเนาะเราเอามาใช้ในแผงวงจรได้นะครับไอตัวนี้เราก็ไปหาซื้อของเก่าก็ได้ครับตามปันหม้อนะครับหรือว่าของถมของเก่าที่เขาวางทิ้งเขาไม่เอานะครับ เราก็มาดู นะครับมาดูแดตเตอร์ว่า นี่ครับเขาจะเขียนไว้สิบสอง ดี ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นี่คือไฟเข้าไฟบ้านเข้าออกสิบสองโวลต์ ถ้าไม่มีตัว ดี ซี นี้ มันจะใช้กับ พวกนี้ไม่ได้นะครับมันจะเป็น เอ ซี คือไฟบ้านสิบสองโวลต์ เอ ซี สิบสองโวลต์ ดี ซี ครับถ้า ดี ซี เป็นไฟแบตเตอรี่อ่าคิดง่ายๆเนาะสำหรับ เพื่อนๆ ขอบคุณ ทางด้านเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบคุณอ่าอาเฮียนะครับสำหรับอยู่พัทยาครับเดี๋ยวส่งของไปให้นะครับก็วันนี้น่าจะส่งได้ครับฝนไม่ตกนะครับ ก็เอาตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมส่งให้เลยครับผมวันนี้มีอยู่แค่สามตัวเองนะครับหาแล้วไม่มีแล้วครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ นี่ครับผมวันนี้ก็เอาทีวีมาสองสามเครื่องนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ทีวีครับ สามเครื่องนะครับ ทีวีเก่า รุ่นเก่าแต่ใช้ได้ทุกเครื่อง ครับเพื่อนๆอยากได้ลองลองโทรมาหาผมได้นะครับที่อยู่แถวบางแคนะครับมาเอาได้ <coughs> ครับผมก็คลิปนี้จะจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะครับจะ นำมาฝากเพื่อนๆดีขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งด้วยกดแชร์ผมด้วยก็ดีนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆจะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกอย่างคลิปนี้นะครับก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆช่างนะครับไม่เข้าใจอะไรเราก็ดูซ้ำๆหลายรอบนะครับจะได้เข้าใจเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันหรือมีเทคนิคอะไรดีก็จะนำฝากเพื่อนอีกครับคลิปนี้ช่างผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ